เกิดยังพี่
ก้มอีกนิดนึงก้มอีกนิดนึงก้มอีกก้มอีก
โอเค รูปนี้ก็เหมือนส้นดัน
โอ้แล้วเหมือนแล้วล่ะ
ดีแล้วทุกคนดูนะ
เหมือน
โอ้โหดีนะกูไม่ได้ท่าสองเนี่ย
เฮ้ย
มันเหมือนไหมอะทุกคนดูว่ามันเหมือนไหม
ปวดหลังเลยเฟสปวดหลัง
อันนี้คือถ่ายผมคนเดียวยัง
เดียวแล้ว
อันนี้ผมมากับรถคู่ใจผม
โอ้โหขนาดแบบไม่มีแสงยัง
ยังไรพี่
ขี้เหร่ ไปคาเฟ่เสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อวันนี้
แล้วก็จะอาจจะไปชาร์จแบตรถนะครับ
แบตรถจะหมดเหรอ
ถูกครับ
เต้ก็ขับรถค่อนข้างจะดีอยู่ ค่อนข้างจะ โอ้ย รถนี่ต้องมีม่านนะครับ
อ้าวเขาเรียกว่าเราดูรถไงพี่สมาธิต้องมีถ้าเราไม่มีสมาธิอะขับแล้วมันจะชนคนอื่นได้ไงเราจะผิดเอง เกิดปัญหานิดนึงครับ ตัวปัญหา นี่ครับ ไหนพูดสิพี่
คือผมลืมกดอัดแบบตั้งแต่แรกเลย
<laughs> ตอนนี้เราก็เลยได้มาเปิดอยู่กันที่บนรถนะครับ จริงๆเราเปิดตั้งแต่บนรถแต่ที่อยู่แถวบ้านแล้วนะครับแต่ทีนี้ พี่เต้ลืมกดอัดถ่ายมาตั้งแต่นู่นเลย คือมันมีอะไรให้ฮามากเลยครับเมื่อกี้
ลองกล้องครับลองกล้องเลย
คืออ่านหนึ่งฮาคือพี่เต้ลืมกดอัดใช่ไหมสองฮาคือว่าคาเฟ่ที่เรามานะครับแม่ง
พลาดบ้าง
ปิดปิดปิด
ปิดวันนี้
ครับ
ไม่เจออีกทีนะครับวันนี้ก็มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว search ใหม่ search ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวเราไป search ใหม่ดีกว่าว่า เราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวไปเจอกันบนรถก็แล้วกันครับเจอกันครับบนรถ
คือเราผิดพลาดนะคือเราไม่ได้เช็คก่อนเนาะ
กลายเป็นว่า marker ครับแล้วเราก็ถ่ายไปอยู่ในตอนแรกก็แบบพี่เต้ลืมถ่าย มันมีอะไรที่ฮามากเลยวันนี้
ก็พูดไปซะเยอะเลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งดูกันอยู่นะครับว่าเราเนี่ยจะเอาแบบคาเฟ่ที่ไหนใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่
มองหาคาเฟ่อยู่นะครับก็ ต้องแก้เนาะเฟซกดอัดดี นี่นะเราก็กดอัดแล้วนะอันนี้กดอัดของจริงครับ
อันนี้คือกดอัดของจริงครับทุกคน ไม่มีพลาดและแน่นอนนะครับไอเนี้ย
กรอบแดงนะครับขึ้นกรอบแดงว่าแล้วมันไม่ขึ้นกรอบแดงตั้งแต่อยู่ออกจากบ้าน
เดี๋ยวเราไปเลือกสถานที่กันก่อนว่าเราจะไปที่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวรอบเนี้ยเราจะไม่ลืมกดอัดนะครับเพราะเราสอนเขาว่าดีๆแล้ว
โอเค
แล้วเดี๋ยวผมจะกำกับเองด้วย
ไม่พลาด
เพราะถ้าอยู่ในมือพี่เต้เนี่ยทุกคนก็รู้นะครับว่าเขาเป็นคนยังไง เรากำลังไปกันอีกที่นึงครับทุกคน
ที่ไหนเอ่ย
เป็นคาเฟ่ลับแถวสายไหม
อ๋ออันนี้ก็เป็นคาเฟ่ลับนะครับ ทุกคนเรากำลังจะไปคาเฟ่ที่ลับที่สุดในสายไหมนะครับ สายไหมเต็ด
สายใหม่ต้องรอดหรือเปล่าไม่รู้
สายไหม58
58ครับ
สายไหมต้องรอดคืออะไรวะ
อ้าวพี่ไม่รู้จักเหรอสายใหม่ต้องรอดอ่ะ ตายแล้ว พี่อยู่ประเทศไทยปะเนี่ย
สายไหมต้องรอด ให้พี่ดูแมปให้เป้าเต๊
โอ้โหขนาดกล้องพี่ยังกดไม่ติดเลยเมื่อกี้
อ้าวดูเดียว
ถ้าดูแบบนี้ผมว่าผมน่าจะหลงทางเลย
นี่นะครับทุกคนเต๊ไม่ไว้ใจผมแล้วนะครับทุกคน
ไว้ใจครับพี่ชายผมไว้ใจได้เสมอพี่
นี่
แต่ตอนนี้อาจจะยังละเพราะว่า มันมี การผิดพลาดไปแล้วทีหนึ่ง
อาจจะซื่อๆนิดหน่อยนะครับ คือปล่อยผ่านได้เนาะ
ใช่พี่ปล่อยผ่านได้อยู่มั้งไอ้นี่ยังถือว่าโชคดีอยู่ในความโชคร้ายอยู่ในความโชคดีอยู่
เดี๋ยวนี้ครับ เต๊ก็จะมา เลี้ยงข้าวครับ
ฮะ
เลี้ยงข้าวผมนั่นเอง
อ๋อไอคนที่พลาดต้องเลี้ยงเพราะว่าทำให้คนอื่นเนี่ย เสียเวลา
อ้าว
วันนี้พี่เต้จะเลี้ยงครับ อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับบายก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ น้ำเปล่า
อะไรนะ
อ่ะไม่ใช่ไม่มีอะไรเต๊
โหพี่น้ำเปล่าเลยเหรอ งั้นผมขอสัก20 ขวด
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ที่นู่นเลยแล้วกัน
วันนี้เต้เต้จะพามาเตร็ดเตร่กันที่คาเฟ่เวนิสคาเฟ่บรรยากาศอบอุ่นในซอยสายไหม 58 ครับ เข้ามาจนสุดซอย แล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นร้านอยู่ทางซ้ายมือครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาเลยครับ เฮ้ยเวนิส
อีกนิดก็เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์มองเทพแล้วครับ <laughs> มองเทพอยู่นี่เองมองสิอยู่นี่เอง
เอาเหรอ
อ้าวสายใหม่ไงพี่ ไม่เคยมาด้วยมาครั้งแรกเลยในคาเฟ่
เคยไปคาเฟ่กับเตสปะไม่เคยอะ
เคยไหม
เคยเลยปะเคยปะ
ไม่เคยครั้งสองครั้งมั้ง ที่ไปคาเฟ่เนี่ย
นี่ที่ไหน
อ๋อนี่ไงที่ผมมาแข่งบอลนี่สนามบอลนี่ผมเคยมาแข่งที่นี่มาจากนนท์เลย นี่
อ๋อ
ใช่แล้วก็ว่าอยู่ซอยคุ้นๆนี่แหละผมเคยมาแข่งบอลที่นี่
นี่ครับนักกีฬาทีมชาตินะครับของเราครับ และทีมชาติไทยเรา
มาแข่งวันนั้นนะครับ แข่งได้ไป 2-3 เกมแพ้แล้วครับ <laughs> ตกรอบ
ชินครับชินแล้ว
ชินแล้วครับถนนก็จะลุกลังเป็นเรื่องปกตินะครับ
โอ้โอ้โอ้
ก็ว่าอยู่ทำไมซอยเลี้ยวเข้ามันคุ้นๆจัง ผมเคยมาแล้วนะครับที่นี่
โอ้ยถนนค่อนข้างดีมากครับ
แจ้งผ่านซอยด้วยนะครับว่ามันคาเฟ่ลับจริงๆ
แบบคาเฟ่ลับครับ
ดูนะครับ อันนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับวี่แววนะครับยังไม่เห็นวี่แววร้านเลยนะครับ
ใครจะไปคิดว่าคาเฟ่อยู่ในนี้
โอ้ย
ลึกพอสมควรแล้วฮะ แต่น่าจะอยู่ซอยข้างหน้าเลยนะเนี่ย ใกล้ถึงละซอยหน้านี้ซอย4มั้งเนี่ยซอย4แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าไปดูกันนะครับว่า
ยอดเลย ขวา
ตายครับ
ให้พี่ดูแมปให้เป้าเตะ
ให้พี่ดูแมปให้เปล่าเตส
ขวา
ตายครับ
ขวา
ตายครับ
ซ้ายครับ อ๋อถึงแล้วเป็นแบบบ้านเหรอ
ว่าแต่เราจอดตรงไหนได้บ้าง
คาเฟ่กันนะครับ
ก็เป็น
เดี๋ยว
เราจอดขวานี้ก็ได้
ขอจอดรถก่อนนะครับ กล้องแบตหมดก็เลยมาถ่ายกล้องนี้ก่อนนะครับ ก็ขึ้นหลังทำไมวะ
แล้วพี่ขึ้นหลังผมทำไมเนี่ย พี่ก็ไม่ได้ตัวเล็กๆนะ
โอ้ ปล่อยลงสิ
อ่ะ
โอเค
ไปเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
นี่ก็บรรยากาศร้านนะมันเป็นแบบแนวโฮมคาเฟ่นะครับ
ร้านก็จะ
เข้ามาครับเข้ามา
ทางร้านนะครับก็จะฟีลแบบ
ก็เป็น feel นี้นะก็แบบ feel แบบครอบครัวนะกินแบบอาหารแบบ
บ้านคนบ้านคน
ครอบครัวนะครับ
อ้าวเขา
ก็จะเป็นประมาณนี้นะ
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้ดูจากทรงน่าจะเป็นบ้านคนแล้วก็เอามาทำเป็นร้านคาเฟ่ไปในตัวนะ
บรรยากาศก็ชิลดีนะก็สวยดี
ก่อนอื่นเลยนะ
ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ จะมาด้านนี้
นี่เจ้าของร้านนี่คนนี้น่าจะเจ้าของร้าน
ติ้งตอง
เข้าไปกันเลยไหมพี่ไปเดี๋ยวพี่นำเท้าก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายให้ไป
นี่แหละก็
เดินเปิดเข้าไปเลยพี่
มา
เราต้องถอดรองเท้าไหม ถอด
เขาก็ตินแบบอึบอยู่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่
สวัสดีครับ
ที่นี่มีอะไรแนะนำไหมพี่แบบ สุดยอดสุดยอดอร่อยอร่อย
ยอดสุดยอดอร่อยอร่อย
ส่วนใหญ่ก็จะกิน dirty กันแล้วก็กิน พวกกาแฟพิเศษอย่างเงี้ยครับ
อืม เอาอะไรดีพี่เต้
ผมเอาลาเต้แก้วหนึ่งครับ
ร้อนหรือเย็นครับ
เอาเย็นครับ
ของผมเอาคาปูก็ได้ครับเย็น
เอาลาเต้ก่อนเดี๋ยวหวานประมาณไหนครับ
ปกติครับ
ปกติเอาพวกกลางไหม
ใช่ครับ นี่ก็จะมาสั่ง ก็กินกาแฟกันก่อนนะครับ ก็ ลาเต้เนาะ มันจะดูแบบเด็กไปไหมกินลาเต้เนาะ
อาจจะนะพี่ ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้กาแฟแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับทุกคน
สำหรับร้านคาเฟ่เวนิสนะฮะที่นี่เนี่ยเจ้าของร้านจะคัดเลือกเมล็ดกาแฟด้วยตัวเองทุกตัวทั้งจากไทยและต่างประเทศ แล้วนำมา blend จนได้กลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านครับ และที่สำคัญเนี่ยราคาเป็นมิตรสุดๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองหรือกำลังมองหากาแฟรสชาติดีๆสักแก้วเนี่ยแวะมาชิมกันได้เลยนะครับ
ว่าอะไร
พี่เต้
ว่าไงเสร็จ
เราเล่นพนันกันไหมพี่
ว่าไงอะเรื่องอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้มีมวยใช่ไหม
ใช่
รถถังกับน้องโอพี่เชียร์ใคร
รถถังครับ
อันนี้คู่กัน ซุปเปอร์เล็กครับพี่เชียร์ซุปเปอร์เล็กไหม
เล็กครับ
ซุปเปอร์บอลไหมพี่
ฟุตบอลครับ
นาบิลไหมพี่
นาบิวครับผม
โอเคถ้างั้นก็พนันไม่ได้นะชนะกัน
โอ้โหเลือกแต่มวยเก่งนั้นเลยนะตี
เอาก็เป็นคนไทยผมก็ต้องเชียร์คนไทยดิวะ
อ๋อแต่วันนั้นเลือกแต่มวยเก่งๆอย่างนั้น
แต่แมนซิตี้ผมเอ้ยลิเวอร์พูลผมแพ้แมนซิตี้มาแล้วนะ3 เมล็ด
3 เม็ดเลย
อิ่มอร่อยเลย
กินไข่ด้วยแต่ไม่เป็นไรนะพี่ให้3-1นะลูกเดียวกันแดงหมด
ถ้าใครที่ดูนะฟอร์ไอจีผมอยู่จะเห็นว่าตอนก่อนแข่งผมออกตัวแรงมาก
อืมบอกตัวแรกจริงๆนะ
ตั้งแต่นัดเจอแมนยูฮะ จะบอกว่าลิเวอร์พูลปีนี้นี่หวังอะไรไม่ได้เลยออกตัวแรง แพ้หมดเลย
หวังอะไรไม่ได้
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ้าวอันนี้พี่เจ้าของร้านเป็นแฟนลิเวอร์พูลไหมเนี่ย
อุ้ยแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ
ใช่
เอ้ยแฟนลิเวอร์นะครับ
เราแฟนเดียวกันแล้ว อ่ะเต้ได้ของแล้วอ่ะพี่
ครับ
นี่นะครับได้ลาเต้แล้ว เอานี่ด้วยพี่เนี่ยเอาเนี่ยเอาไหม
เอาไปครับ
ครับ เนี่ยก็เป็น ลาเต้ของผมเองนะครับก็ มันย้อนแสงปะ
ไม่ย้อน อยากลองเงินอะไรใหม่ๆผมไม่เคยลองเลย
ไม่เคยทาน dirty เลยเหรอ
ไม่เคยครับเพราะว่าปกติเมื่อก่อนผมกินกาแฟนิดหน่อยครับ
อ๋อ ลอง dirty ดีกว่า
ได้ครับ
อืม
dirty นะทุกคนแต่ถ่ายไม่ทันนะเราหิวน้ำ
เดี๋ยวติ ไหนลองกินสิลองกินสิ
อ่ะเหลืออยู่ให้ทุกคนเห็นนี่นะ
จะหมดอยู่แล้ว อืม โอ้ย สักให้หมดไปเลยนะครับ
ลาเต้พี่เด็กน้อยกิน
เอา
<laughs>
โตแล้วนะฮะ คนโตก็กินนะฮะ
เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปเก็บเช็คอินบรรยากาศนิดหน่อยนะครับ
โอเค แม่ผม
แต่เดี๋ยวจะมีวงล้อให้เล่น จะให้สุ่ม ท่าโพสจากวงล้อ จะมีรูปทั้งหมด7รูปให้สุ่มกัน แล้วมาดูกันว่าใครจะได้ท่าไหน มันจะเป็นท่ากลๆแปลกๆ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวมาเล่นวงล้อกันนะครับทุกคนจะมีวงล้อกันนะครับ
เดี๋ยวจะให้ คุณเจ้าของร้านเป็นคนโหวตว่าชอบรูปไหน ส่วนคนที่แพ้จะต้องโพสต์รูปนั้นลง story
ได้ครับ
ได้ ผมไม่แพ้พี่อยู่แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนเล่น วงล้อมหาสนุกอะไรเนี่ย
ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ แต่เราจะมีอะไรนะพี่หมุนวงล้อ
มีหมุนวงล้อ
มีหมุนมีหมุนหมุนหมุนวงล้อใช่
ล้อ ถ่ายรูป
หมุนวงล้อถ่ายรูปโพสท่าในการโพสท่าแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่เจ้าของร้านทำโหวตว่าชอบรูปใครมากกว่าแล้วจะมีบทลงโทษให้กับผู้แพ้นั่นเองครับเรามาเดาเล่นดีกว่าอันนี้ครั้งแรกเลยนะเราไม่เคยรู้ท่าโพสเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่ว่าจะมีท่าโพสอะไรบ้าง
ถ้าโพสแบบไหนอะแบบดีๆหรือแบบไม่ดี
ผมว่าถ้าหมุนวงล้อขนาดนี้มันน่าจะไม่มีดีนะ
จะมีท่าโพสทั้งหมด7ท่าเดี๋ยวจะให้สุ่มจะเป็นตัวเลข
เจ็ดท่า
โอเคเราสุ่มเลยไหมเดี๋ยวผมกดก่อนก็ได้
ให้
เดี๋ยวแต่กดก่อนนะครับ
เดี๋ยวปึ๊บ กดไปแล้วนะครับ ปึ๊บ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 ได้
สี่ห้า
5
ห้า
ได้5ครับทุกคนทีนี้ก็จะเหลือ1 2 3 4 6 7อุ้ย1ว่ะ
โอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
พี่ได้1 นี่ครับทุกคน
ได้หนึ่งแล้วครับ
นี่ได้1แล้วก็มาดูกันว่า มันคือท่าอะไร
มันแปลกแค่ไหน
ไปฉุบเขาจะได้ทายก่อน
พี่ออกอะไร
เป็นไก่
ผมออกค้อน
หนึ่งสอง
อ่ะผมก็เชื่อในตัวเอง
ผมก็เชื่อมั่นในตัวเองมัน
และท่าที่เตสได้นะคะก็คือท่านี้ ท่านี้ค่ะทุกคน
ท่าอะไรวะ
อะไรอะ โอ้ย อันนี้
ส่วนท่าที่เต้ได้นะเลขหนึ่ง เป็นท่านี้ค่ะทุกคน นี่
โอ้ย
โอ้
โอ้
แต่เราต้องมีภาพประกอบอ่ะสมมุติว่าเราลงภาพเราก็ต้องมีประกอบนี้ด้วยอ่ะแบบนี้ว่ามันเหมือนไหมโอเคไหม
ย เออเนาะ
เราจะได้ดูว่า
มีภาพหลักด้วยเนาะว่ามันจะเหมือนหรือเปล่า
มันเหมือนไหม ไปดูกันนะครับว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวตรงกลางนี้เลยก็ได้เนี่ยผมเอาตรงกลางนี้เลย
นี่นะท่ายิงใหญ่ นี่เลยนะท่านี้นะครับ ยิงใหญ่ไปเดอร์แมนนะ
คือผมพี่เต้ยิงอย่างเงี้ยมันได้อะ ของผมไม่นี้เลยอ่ะ โอเคมา1 2 3
เหมือนไหมเหมือนไหม
เกิดใจพี่
ก้มอีกนิดนึงก้มอีกนิดนึงก้มก้มอีกก้มอีก โอเค
ได้ไหมพี่
ได้รู้บ้างไหม
เช็ครูปก่อน
โอ้ยหล่อจัดหล่อจัดอะ โอ้ย
ตาต่อไปพี่
ต่อไปตาเต้
รูปอะไรวะป๊อปอย่างวะ
รูปหนึ่ง ฮึบฮึบโอ้โหดีนะกูไม่ได้ท่าสองเนี่ย ดีนะกูไม่ได้ท่าสองเนี่ย จะสอนท่าจริง นี่นะครับต่อไปท่านี้นะครับพี่ดูอีกรอบนึงก่อนอ่ะ สามเอาหน้าเหมือนด้วย
โอเค
หนึ่งสองสาม โอเค รูปนี้ก็เหมือนส้มดำ
โอ้แล้วเหมือนว่าล่ะ
ดูนะทุกคนดูนะ
เหมือน โคตรแบบ
ไม่แต่ถ้าเจอรูปสองไอ้นั้นจริง เอาอย่างนี้ดีกว่าบทลงโทษใช่ไหมที่พี่บอกว่าลง story ถูกไหมของตัวเองถ้าใครแพ้ถ่ายรูปสองลง แปะด้วย
รูปสองเหรอ
รูปสอง
โอ้โห ได้ดิ
ได้เปล่า
มา
โอเคดิวนะ
ใครหมุนก่อนพี่หมุนก่อนดีกว่าครั้งนี้
ไม่คืออันเนี้ยเราจะเอารูปเนี้ยไปโชว์ให้เขาดูเลยที่เราถ่ายอันเนี้ยเมื่อกี้
ไม่ได้
แล้วรูปสองเนี่ยถ้าใครแพ้พี่ต้องถ่ายอีกรอบนึงแต่เป็นรูปสองไง เจอกัน
โอเค
เดี๋ยวเราไปให้เจ้าของร้านดูนะครับว่า เขาชอบของใครมากกว่า ไปดูกันครับ
ผมขอถามอย่างหนึ่งนะครับ ครับผม ผมจะมีรูปให้เลือกนะครับรูปน้องกับรูปผมนะพี่ชอบรูปอะไรมากกว่ากันครับ
อันนี้ของผมก่อนเอาของผมก่อน
อันนี้ของน้องผมก่อนนี่
เหมือนไหมครับมีความเหมือนไหม
ไม่เหมือนครับ
อันทีนี้อีกรูปหนึ่ง
อันนี้รูปผม
รูปของพี่เป็น และก็อันนี้ครับ
นี่ครับ
พี่ชอบของใครมากกว่าครับระหว่างสไปเดอร์แมนกับป๊อปสยาม
ชอบสไปเดอร์แมนครับ
โอ้โหเรียบร้อยเรื่องใหม่นะนี่เรื่องใหม่นะ
ไม่แต่พี่โดนลงโทษนะทีเนี้ย
โอ้โห
แพ้พี่ต้อง
งั้นรูปนี้เหรอ
รูปนี้ เดี๋ยวพี่เต้เขานะแพ้เมื่อกี้เขาจะต้องถ่ายรูปนี้ครับลง story รูปสองดิพี่เราคุยกันว่ารูปสองเฮ้ย
อะไรสุ่มไม่ใช่เหรอเตส
ไม่สุ่มมันเรื่องสอง
รูปสุ่มไม่ใช่เหรอ
นี่
โอ้โหดูรูปนี้นะครับใช่เหรอเตส โอ้โห
รูปนี้จริงพี่ก็เราคุยกันไว้รูปสอง
โอ้โห
รูปสอง
รูป
รูปสองจริง รูปสองจริง
โอ้โห โอ้โหไอ้ก็ต้องตาเขด้วยเหรอเตสรูปนี้ รูปนี้มันทำไงอ่ะ
พี่ต้องรูปสองแล้วเพราะเราดิวกันไว้รูปสองให้ถ่าย
รูปนี้อ่ะ
ไปถ่ายเลยไหมลงเลยไป
โอ้ยลงเลยเนาะโอ้โหชอบเลยดิ
ลงเลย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 
โอเคครับ
แอนตูดเยอะนะพี่ อย่างนี้
ได้นี่
ไม่พี่หน้าพี่ต้องได้ด้วยแอนตูดกว่านี้ดิโอ้โห
ตอนนี้ก็ขา
เอาพี่ดูพี่ดูเล็บก่อนพี่ดูเล็บ
ตรงนี้นี่นี่นี้ใช่ปะ
ไม่พี่ต้องเปิดตัวให้เห็นดิเนี่ยพี่ต้องเปิดตัวอย่างเงี้ย
วันนี้ อ๋อวันนี้อย่างนี้
ไอ้นั้นมันหุบไป
อะไรไงอ่ะ
พี่อ่ะพี่ยืนตรงอย่างนี้
เออยืน
แล้วพี่หันข้างอย่างนี้
ฮะ
แล้วพี่ก็หันนี้นี่บิดอย่างนี้นี่
อ๋อเป็นอย่างนี้
ตามเล็บอยู่อย่างนี้
นี่เหรอ
ไม่ใช่พี่เอามือนี้ดิ
นี่
ทำไมพี่ปิดตัว
ต้องบิดอย่างนี้เหรอ
แล้วพี่ต้องมือมา
อย่างนี้เหรอ
อย่างนั้นแหละแล้วทำหน้าด้วย
มันแปลกๆไปหน่อยปะ แบบมันต้องถ่ายเห็นตรงไหนอะอย่างนี้เหรอ
อ่ะพี่ดูนี่อ่ะ
ถูกข้างไหมถูกข้างไหม
นี่มันต้องหันหน้าอย่างนี้
อ่ะเนี่ยพี่ดูนะพี่ดูผมนะเนี่ยพี่ยืนอย่างนี้อ่ะพี่ยืนอย่างนี้แล้วพี่ก็บิดตัวอย่างนี้
อ่ะอย่างนี้
เออ
อย่างนี้
เออ
นี่อ่านตูดด้วย
อันตูดตรงๆนะ เออ หนึ่งสองสาม
อย่าอายแล้วกัน
มันบิดข้างอ่ะ
อ๋อบิดข้างเอาใหม่
พี่ต้องเปิดตัวพี่ต้องเปิดตัวออกอ่ะเนี่ยพี่ต้องเปิดตัวอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ต้องเปิดตัว
อ๋อยืนอย่างงี้เหรอ
เออพี่ไปปิดตัวเอออย่างนั้นแหละเออแต่ตูดพี่ไม่ได้เท่าเขาอ่ะพี่ต้องยกขาอย่างนี้ด้วยเนี่ยเออจิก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 เท้าลงด้วย มันเหมือนไหมอ่ะทุกคนดูว่าเหมือนไหม
ปวดหลังเลย
พี่ตูดพี่ไม่โด่งอ่ะ เอออย่างนี้แหละหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค
โอ้ ขอดูหน่อยดิ
เดี๋ยวพี่ส่งรูปนี้เข้าไปให้พี่เต้หน่อยจะได้ให้เขาไปลง story เปรียบเทียบว่า เหมือนไหมเพราะว่าเป็นบทลงโทษของผู้แพ้นะครับ จะรั่ว แล้วเดี๋ยวถ้าลง story แล้วก็เดี๋ยวบอกนะครับว่าพี่เต้เขาลงแล้ว
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันเพียงเท่านี้เพราะว่าเราพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวคาเฟ่แต่รอบหน้าเนี่ยอะไรที่ผิดพลาดไปเนี่ยเราจะมาทำให้มันดีขึ้นนะครับอย่างข้อแรกเลยครับ
คือการลืมกดอัดนะครับ หรือคือรู้ตัว เองนะครับ
รู้ตัวเองนี่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากติดตาม IG พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
แบบเรา ขึ้นไว้ตรงนี้ เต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 นะครับ
ครับสำหรับ EP นี้นะครับเตสเต้เตเตเตนะครับ EP หน้าเราจะไปไหนกัน แล้วเจอกันครับทุกคน
ติดตามด้วยนะครับ บาย ไปดูรีวิวนะครับ ควรแช่แก้วสำหรับคราฟต์เบียร์นะคะอ้าว
เอา มันไปคราฟต์เบียร์ได้ไงอะพี่
อะไรเนี่ยพี่หมอ ถามว่าตีนใครนะในตอนนี้พี่ ตีนเต้นะครับพี่หมอ
แดงอย่างงี้
อ๋อถึงยาก
ถึงจะ record
อ๋อครับ
นี่คืออัดใช่ไหม
ใช่เนี่ยคืออัด เดี๋ยวความโบ๊ะบะ
ว่างเลย หน้าจอว่างเลย
พี่จะเดินหา
เขิน คือถ้ามันท่าโพสปกติมันได้เว้ย คือถ้ายืนถ่ายรูปปกติมันได้เว้ยแบบยืนถ่าย